ขนลุกนะ
สุด
ยังไง
ที่สุด
หมูคนจับ
มา ผู้ชายจ้า
ผู้ชายต้องให้คะแนนอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกอย่างนะคะ
ขอสปอร์ตส่องสปอร์ตส่งหน่อยค่ะอย่าลำเอียงค่ะส่งผู้ชายด้วยค่ะ
อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
ผู้ชาย
เกลลินไปแล้ว
หมายเลข2
กลับไปแล้วป่ะ
กลับเหรอ
ไม่ต้องกลับแล้วแม่หยุดใจเดียวนี้แหละ
เราอยู่ตรงนี้เลยแม่
ตรงนี้แหละ
จะได้จบ
ไม่มูฟ พอเสร็จแล้วไปถ่ายรูป ตรงนี้แหละ มันเลือกแล้ว
ท่านเคาะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
หมายเลข2ไม่อยู่แล้วใช่ไหม อ่ะมา เขามายังไม่เนี่ยเราจะ ยก
หมายเลข1โชว์ตัวเลยนะคะ
มา
โชว์ตัวเลยค่ะ
What on my mind You should have known ขอไฟเลยค่ะ
เบอร์5เหรอ เออเบอร์5คือตรง
ขอไฟให้ผู้ชายหน่อยค่ะ
ขอไฟให้ผู้ชายหน่อยค่ะ
กูยังไม่รู้เลยว่าใครเบอร์5 รู้ได้ไงเบอร์5ไม่รู้ กูดูความหล่อไง
ป้าบอกแล้วก็บอกแล้วเอื้อใครหรือเปล่า เอื้อต้องการจะให้ใครได้หรือเปล่า
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
ออกมาแล้วยังเอาอีก
กรรมการคะขอคะแนนความหล่อในรอบนี้หน่อยค่ะของน้องเบอร์1ค่ะ คะแนนความหล่อของรอบนี้นะคะของน้องเบอร์1 9 9 10 9 9 9 10 9 9 และ 9 ค่ะ ขอ keyword เลยนะคะ
เอาละค่ะสำหรับ keyword นะคะ แสงสีสิงห์ค่ะ
แสงสีสิงในความคิดของผมนะครับ แสงคือความรุ่งโรจน์ ความสว่าง ของชาวจังหวัดสิงห์บุรีที่ทำให้มีงานในวันนี้ครับ สีคือสีสันชีวิต ของชาวจังหวัดสิงห์บุรี สิงห์คือความกล้าหาญ ของชาวบ้านบางระจันและชาวสิงห์บุรี ที่สู้รบ เพื่อประเทศชาติให้มีแผ่นดินอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
คำตอบ keyword ของหมายเลข1ชาลิเพ็ญถิ่นคำค่ะคณะกรรมการพร้อมชูป้ายไหมคะ
พร้อมแล้วชูเลยค่ะ คะแนนของหมายเลข1นะคะ 9 9 9 9 9 9 หมดเลยค่ะ
เอาหมายเลข
ขอเชิญหมายเลข
หมายเลข1พักผ่อนก่อนนะ
ขอเชิญหมายเลข3ค่ะ
หมายเลข2หมายเลข2ไม่มีนะหมายเลข3นะคะ คุณวริพลศรีบุญรอดค่ะ ได้เดินโชว์ตัวก่อนนะ
พี่เลี้ยงส่องไฟหน่อยครับ
ไม่ได้ระเบียงเลยนะคะ ไม่เกินเนาะ จะทำหน้าที่PR สาวให้กองคุณอยู่ค่ะ กูจบไลฟ์เลย
ค่ะรอบนี้นะคะคณะกรรมการนะคะ ขอคะแนนความหล่อให้น้องเบอร์3หน่อยค่ะ กรรมการยกป้ายให้น้องเบอร์3นะคะ10ทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรอบ keyword นะคะ แสงสีสิงค่ะ เชิญค่ะน้องหมายเลข3
สำหรับบุ๊กนะครับ แสงสีสิงห์นั่นคือการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะครับ ที่เรานำ art design นะครับร่วมมาสร้างสีสันให้ชุมชน เพื่อมุ่งหวังให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่นะครับ เข้ามาสนใจและมาท่องเที่ยวจังหวัดของเรามากยิ่งขึ้น โดยนำจุดเด่นทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ศาสนสถานที่สวยงามนะครับ สถาปัตยกรรมที่สร้างสรรค์ผนวกกับนะครับการใช้เทคโนโลยีร่วมกับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ เพื่อสร้างภาพใหม่ให้กับสิงห์บุรี ให้เป็นเมืองที่ทุกคนต้องมา ให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และผมนะครับจะขอใช้พื้นที่นี้เป็น role model ในการประชาสัมพันธ์นะครับ ของจังหวัดสิงห์บุรี ให้ชาวโลกนั้นได้รู้จักและหวงแหนนะครับผมบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการนะครับผมนะครับจะเป็นตัวแทน Public Speaker นะครับกระจายเรื่องราวนำสู่โลกออนไลน์นะครับ เพราะทุกวันนี้ประชากรไทยเรานั้นมีอัตราการใช้สื่อโซเชียลมีเดียมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน นี่แหละครับจะเป็นการดีที่เราจะนำข้อมูลลงสู่โลกออนไลน์ ให้ชาวไทยและชาวโลกนั้นได้รับรู้เข้าถึงเข้าใจถึงศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวจังหวัดสิงห์บุรีของเราครับ Good evening, ladies and gentlemen. Singburi is the beautiful in term nature and friendly people. Don't forget to visiting here. Thank you. ขอบคุณครับ
ในรอบ keyword นะคะคณะกรรมการยกคะแนนให้น้องหมายเลข3เลยค่ะ คณะกรรมการชูป้ายให้น้องหมายเลข3 10ต่อไปขอเชิญน้องหมายเลข4นะคะ โชว์ตัวหนึ่งรอบหน้ากรรมการเลยค่ะ
ตอนแรกกดมันออกไปแล้ว แล้วเขาจะเอากดขึ้นมา ทุกคนตั้งใจฟังนะรู้ อ๋อ
ค่ะคณะกรรมการนะคะ ขอคะแนนความหล่อให้น้องหมายเลข4หน่อยจ้า เชิญยกป้ายเลยค่ะ คะแนนของน้องคือ 9 9 9 9 9 10 9 9 9 และ 10 ค่ะ
ทันไหม
เจ้าที่ทันไหมจ๊ะทันเนาะทันสิไม่ทันเดี๋ยวเจอเลย คำถาม keyword ของเราคือ
Keyword
แสงสีสิงค่ะเชิญค่ะ
ครับผมคำว่าแสงสีสิงของผมนะครับ ผมขอแยกคำว่าแสงสีออกมาก่อนนะครับโดยคำว่าแสงสีนั้นเปรียบเสมือนกับผู้ชายหล่อหญิงงามนะครับ โดยผู้ชายหล่อหญิงงามนั้นมีแสงสว่างออกมาจากตัวเองไว้ดึงดูดผู้คนนะครับผมและเมื่อนำมารวมกับคำว่าสิงนะครับเป็นแสงสีสิงก็เปรียบเสมือนว่า เป็นผู้คนที่มีแสงสว่างเอาไว้ ดึงดูดเป็นของจังหวัดสิงห์บุรีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะจบลงแล้วนะคะน้องหมายเลข4ขอคะแนนให้น้องหมายเลข4ด้วยค่ะ ไม่ลอกกันนะคะกรรมการ 9 9 9 10 8 8 8 10 9 และ 10 ค่ะ และหมายเลข5นะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ โชว์ตัวหนึ่งรอบ อุ้ยน่าดมมากเลยคนนี้
กรรม พิธีกรใจเย็นครับ
เราเรียกการประกวดนี้ว่ากรรมการเอื้ออาทรนะคะ กรรมการทำทุกอย่าง ต้องถ่ายคลิปเบื้องหลังคลิปแล้วไปลง
ขอคะแนนความหล่อให้หมายเลข5หน่อยค่ะคณะกรรมการ และคะแนนความหล่อของน้องหมายเลข5ได้แก่ 10 ทั้งหมดค่ะ keyword ของเราคือ แสงสีสิงค่ะน้องตูน
สวัสดีครับ ในความคิดของผมแสงสีสิงห์ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์งานนี้ก็คือ ภายในงานนี้มีการแสดงทั้งภาพยนตร์ แล้วก็หนัง ซึ่งเป็นหนังกลางแปลง ซึ่งเป็นสีสันของสิงห์บุรี และสีก็คือรูปภาพที่อยู่ตามสันเขื่อนของจังหวัดสิงห์บุรี นั่นแสดงถึงสีสันของจังหวัดสิงห์บุรี และสิงห์คือหัวใจของคนสิงห์บุรี ที่การจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนการเชิญชวนเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี Ladies and gentlemen, welcome to Singburi. Singburi is a charming province in Thailand. If you come to Singburi, you can visit the iconic of Singburi like Pho Kaw Ton Temple or Phanon Chat Si Temple and enjoy street food of Singburi. Whether you are interested culture experience or nature, Singburi has everything for everyone. So let's make a memory amazing in Singburi. Thank you.
แปลด้วย ขอคะแนนน้องเบอร์5หน่อยค่ะกรรมการ คะแนนของน้องเบอร์5นะคะในรอบ keyword ของเรา10ทุกคนค่ะ ขอเชิญน้องหมายเลข6นะคะน้องแอคชั่น เดินโชว์ตัวกรรมการให้ดูหนึ่งรอบ
เขาไม่พูด ยิ้มปุ๊บจบคืออะไรแม่
ยิ้มหน่อย ยิ้มมายิ้มตรงพี่เขา ยิ้มตรงแม่เขาไม่รู้
กูไม่ถูกที่ใช่ไหม
นี่
ขอคะแนนความหล่อให้น้องหมายเลข
ยิ้มก่อน
ค่ะ
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
ไม่ยิ้มค่ะไม่ยิ้มไม่ยกใช่ไหมคะกรรมการ
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะน่ารักด้วย คะแนนกันขึ้นมาเลยค่ะกรรมการขา คะแนนความหล่อของน้องหมายเลข6นะคะ10 10 10 9 8 9 9 9และ9ค่ะ
มีแจกด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
keyword ของเรานะคะน้องไอชาติแสงสีสิงห์ครับเชิญค่ะ
ครับแสงสีสิงห์ในความคิดผมครับก็เป็นงานที่ดีครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวครับเป็น งานที่แบบ มีพี่ๆน่ารักแล้วก็
ทำไมต้องถ่ายไว้ตรงนู้น
มาเที่ยวก็ได้เจอพี่ๆน่ารักอย่างนี้
โอ้มีพี่น่ารัก
รอฟังคะแนนก่อนยังไม่ได้คะแนน
รอคะแนนก่อน
พูดเสร็จแล้วไปเลย
น้องบอกมีพี่น่ารักด้วย
ใช่
น่ารัก
ถ่ายมือถ่ายมือทางนี้ด้วยใช่ไหม
เถียงเลยใช่ไหมคะ
ไม่แต่เป็นความคิดของเขา
กรรมการค่ะยกป้ายเลยค่ะ
ไปไม่ถูก
คะแนนของน้องหมายเลข6นะคะ8 9 8 9 8 8 8 8 9และแหลกปูดค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับคะแนน
ถ้าผ่าน
ไหนบอกเตรียมมาแล้วไง ไหนบอกเตรียมมาแล้ว
หนุ่มหล่อเดี๋ยว
ถ่ายมือมานี่จะให้คะแนนเท่าไหร่
คะแนนของสาวสวยตอนนี้ไม่ทราบว่าออกหรือยังเอ่ย
คะแนนของผู้หญิงออกยังคะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวรอคะแนนสักครู่นะคะรอคะแนนกันสักครู่นะคะ
ขอความชัดเจน งั้นต้องตอบแล้วเอาคะแนนความหล่อ